สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องป้าคำใสกกอกนะคะ ก็มาดู ผ้าถุงนะคะ แล้วก็กระโปรงด้วยเนาะ มาดูผ้าถุงกับกระโปรงนะคะ ผ้าไหมนี่ก็เหลือตัวเดียวนะคะ เหลือตัวเดียวค่ะ ผ้าถุงนี้มัน 400พร้อมส่งนะคะ ผ้าถุงผ้าไหมเหลือผืนเดียวค่ะ เบอร์ 4นะคะ เบอร์ 4ค่ะ เบอร์ 4ค่ะ ก็ สีสวยๆนะคะ เบอร์ 4นะคะ ผ้าไหมแบบใส่ซับให้เรียบร้อยนะคะ ผ้าไหมใส่ซับให้เรียบร้อยค่ะ สีม่วงนะคะ เบอร์ 4นะคะ เบอร์ 4 400พร้อมส่งค่ะ 400พร้อมส่งนะคะ 400พร้อมส่ง อันนี้ก็ผ้าคามแบบพิมพ์ลายนะคะ250พร้อมส่งค่ะ250พร้อมส่งตัดเรียบร้อยติดตะขอใส่ได้เลยนะคะ ผ้าคามสนใหญ่นะคะสนใหญ่250นะคะ250พร้อมส่งค่ะ อันนี้ก็คือลายตะขอนะคะ ลายตะขอตัดเรียบร้อยนะคะ สีน้ำตาลนะคะ สีน้ำตาลอมเลือดหมูนะคะ สีขาวสีน้ำตาลค่ะ250พร้อมส่งนะคะ250พร้อมส่งตัดเรียบร้อยนะคะ ตัดเรียบร้อยค่ะ อันนี้ผ้าคามแบบลายสนเล็กนะคะ ก็ตัดเรียบร้อยค่ะ250พร้อมส่งนะคะ นุ่มๆนะคะ ก็250พร้อมส่งค่ะ ตัดเรียบร้อยนะคะ อันนี้ก็ลายตะขอนะคะ ตัดเรียบร้อย ติดตะขอแล้วก็ใส่เลยนะคะ เอวเล็กเอวใหญ่ อันนี้ก็250พร้อมส่งค่ะ250พร้อมส่งนะคะ250พร้อมส่งค่ะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นออก สีส้มนะคะ สีส้มอม เลือดหมูนะคะ ก็250พร้อมส่งค่ะ เบอร์ 6นะคะ อันนี้ เบอร์ 6ค่ะ อันนี้จะออกเป็นสีแดงนะคะสีแดงเลือดหมูนะคะสีแดงเลือดหมูค่ะ สีแดงเลือดหมูนะคะ250พร้อมส่งตัดเรียบร้อยนะคะ อันนี้จะเป็นออกเป็นสีเหลืองนะคะ ออกเป็นสีเหลืองค่ะ อันนี้นะคะ ก็ใส่ตะขอก็เกาะได้นะคะนี่ค่ะ คือเราติดตะขอไว้นะคะนี่ แล้วก็ติดข้างในด้วยนี่ค่ะคือเอวเล็กเอวใหญ่อันนี้ใส่ตะขอเรียบร้อยนะคะเอวเล็กเอวใหญ่ก็ย้ายเอานะคะ เนาะ นี่ค่ะ ก็ออกสี เหลืองนะคะอันนี้ออกสีเหลืองค่ะ ออกสีเหลืองนะคะนี่ค่ะ สีสวยมากนะคะสีเหลือง สีเหลืองนี่ก็สวยนะคะลายตะขอนะคะ ออกสีเหลืองค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะ สวยมากนะคะสีเหลืองนะคะนี่ ทีนี้ก็จะมาเป็นกางเกงนะคะเบอร์1นะคะกางเกง เบอร์1นี้ก็สวยนะคะนี่ค่ะกางเกงนะคะเบอร์1นี้ก็250พร้อมส่งนะคะ250พร้อมส่ง อันนี้จะเป็นเบอร์2นะคะนี่ค่ะ เบอร์2ค่ะขาวดำนะคะ250พร้อมส่งค่ะ250พร้อมส่งนะคะ อันนี้จะเป็นเบอร์3นะคะ เป็นเบอร์3ค่ะ อันนี้ก็สวยเหมือนกันนะคะนี่ค่ะ ก็เบอร์3นะคะ250พร้อมส่งกางเกงนะคะ กางเกง อันนี้ก็จะเป็นเบอร์4นะคะนี่ เบอร์4นะคะสีสวยๆสีเขียวนะคะเบอร์4ค่ะ นี่ค่ะ ข้างหน้าข้างหลังนะคะอันนี้นะคะนี่ค่ะ ก็เบอร์4นะคะ อันนี้เบอร์5นะคะนี่ค่ะเบอร์5นะคะ สีเขียวตามะคดนะคะ สีเขียวสวยมากเลยนะคะนี่ก็ มีกระเป๋าสองข้างนะคะ มีกระเป๋าให้ใส่ถุงเงินได้สบายมากค่ะ250พร้อมส่งค่ะ อันนี้จะเป็นเบอร์6นะคะ นี่ค่ะ จะเป็นเบอร์6นะคะนี่ จะเป็นเบอร์6ค่ะสีแดงขาวนะคะ นี่ค่ะ สีสวยๆทั้งนั้นนะคะ เป็นเบอร์6อันนี้จะเป็นเบอร์7นะคะ เบอร์7นี่ก็สวยนะคะมี สีเขียวนิดๆนะสีเขียวออกส้มนะคะ เขียวออกส้มค่ะเบอร์7เบอร์7นะคะ อันนี้จะเป็นเบอร์8นี่ก็สวยแบบนิ่มๆนะคะ สีออกม่วงละมุนละมุนนะคะนี่ค่ะก็สีสวยมากเลยนะคะมีกระเป๋าด้วยนะคะ250ในค่าตัดก็ยังไม่พอนะคะเพราะว่าเขาตัดแพงมากเนาะ อันนี้ตัดให้เรียบร้อยใส่ได้เลยนะคะ250ใส่ได้เลยนะคะ ก็เป็นเบอร์9นะคะนี่ค่ะ เป็นเบอร์9ค่ะเบอร์9นี่ก็สวยนะคะสีน้ำเงินค่ะ สีสวยๆนะคะนี่ค่ะ สีน้ำเงินนะคะนี่ค่ะ สีสวยเลยนะคะเบอร์9นะคะ เบอร์9อันนี้ก็เบอร์10ค่ะ เบอร์10นี่ก็ สีขาวดำผ่านะคะ ก็มีตาผ่านะคะขาวดำค่ะ เห็นไหมคะ เบอร์10นะคะ ก็เบอร์11นี่ก็สีออกม่วงนะคะ ม่วงออกชมพูเนาะม่วงออกชมพูนะคะสีชมพูออกม่วงนะคะ เขียวละมุนละมุนด้วยนะคะเบอร์11นะคะ เบอร์11นะคะ อันนี้ก็เบอร์12นี่ก็กางเกงติดแอร์นะคะเบอร์12ค่ะ นี่ค่ะสวยมากเลยนะคะเบอร์12นะคะ ค่ะ ติดแอร์ก็ใส่ได้นะคะ ป้าคำใสใส่ก็ยังสวย ก็เบอร์13นะคะเบอร์13ค่ะ มีเสื้อด้วยนะคะอันนี้เบอร์13นะคะ เบอร์13อันนี้จะเป็นเบอร์14นะคะ เบอร์14นะคะ ก็ขายาวขาใหญ่ด้วยนะคะเบอร์14นะคะ ก็มากระโปรงสั้นนะคะนี่ค่ะ กระโปรงสั้นนะคะ นี่ค่ะสีสวยนะคะ ตัวที่หนึ่งนะคะตัวที่หนึ่งค่ะ นี้นะคะ ก็เป็นตัวที่สองนะคะ ลายคล้ายๆกันแต่อันนี้มีน้ำเงินนะคะ มีน้ำเงินแล้วก็สีส้มด้วยนะคะ สีส้มสีน้ำเงินค่ะ สีสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ เบอร์สองนะคะ เบอร์สอง แล้วก็ เบอร์สามนะคะนี่ค่ะ มี อย่างละสีละสีนะคะ เบอร์สามนะคะ เบอร์สาม อันนี้จะเป็นเบอร์สี่นะคะนี่ค่ะ เป็นเบอร์สี่ค่ะ สวยมากเลยนะคะนี่ ถ้าใครอยากได้ใส่คลุมเข่าสบายมากนะคะ เรามา งานปู่ก็ใส่ได้นะคะ มันเป็นตระกูลผ้าถุงนะคะนี่ค่ะ เบอร์ห้านะคะ เบอร์ห้า เบอร์ตัวนี้ อันนี้เบอร์หกนะคะ ตัวนี้เบอร์หกค่ะ เบอร์หกค่ะ นะคะ สวยมากเลยเบอร์หก อันนี้จะเป็นเบอร์เจ็ดนะคะ เบอร์เจ็ดนะคะ อันนี้นะคะ เบอร์เจ็ด เบอร์แปดนะคะนี่ค่ะ เบอร์แปดค่ะ เบอร์แปดนะคะ เบอร์แปดค่ะ เป็นเบอร์เก้านะคะอันนี้ เบอร์เก้านะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้จะเป็นเบอร์10นะคะ นี่ค่ะ เบอร์10เบอร์11นะคะ จะเป็นยาวนะคะ เบอร์11ค่ะ เบอร์12นะคะนี่ค่ะ เบอร์12มีกระเป๋าด้วยนะคะ เบอร์13นะคะนี่ค่ะ เบอร์13นะคะ ก็มี13เบอร์นะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนะคะ ก็ขอบคุณมากๆเด้อค่ะ ก็ ช่วยอุดหนุนป้าคำใสด้วยเด้อ2 วันแล้วยังไม่ได้ขายนะคะนี่ ที่ยังไม่ได้ส่งให้ลูกค้าเนาะ นะคะ กางเกงก็ยังไม่ได้ขายนะคะ เสื้อก็ยังไม่ได้ขาย เนาะก็ขอบคุณมากๆเด้อค่ะ ฝากกดติดตามแล้วก็ฝากดูคลิปย้อนหลัง ฝากดูโฆษณาให้ด้วย จะมีรายได้กับเขานะคะ ขอบคุณมากค่ะ